Gonna drive you home when you had a crazy day. Who's gonna dry your eyes?
Today, let's get straight into the workout. Let's start with some warm exercises. Let's go. All right, we're gonna start in 10 seconds with the first form of exercise, jumping jacks.
โอเค เราจะมาเริ่มด้วยการทาพรนะคะเอ้ยไม่ใช่อะไรวะกันเย่บ้าบอพร <laughs> กันเย่กันแดดเราไม่ได้ใช้สกินแคร์อะไรเลย ใครมีสกินแคร์อะไรแนะนำบอกมาขอแบบราคาย่อมเยานะราคาแพงก็สู้ไม่ไหว พอเราเซ็ตตัวปุ๊บเราจะมาลงรองพื้นของ She Cosmetic อันนี้ก็เลิศมากนะแต่ได้ยอกมันจะทำให้หน้าเขาอะเป็นลำคอนะจ๊ะของสาวสองนะคะของพี่นันทิสากับมิตูนแล้วก็ไอ้ไข่เห็นปะมันจะแบบไปกับผิวเลยเว้ยมันคือแบบมันจะเหมือนแบบ มันอาจจะลอยแหละแต่ว่า เป็นคนหน้าผากน้อยมาก แต่ไม่กล้าฉีดนะครับกลัวมากกลัวศัลยกรรมทุกอย่างเสร็จปุ๊บเรารองพื้นด้วยฟิสของ Maybelline New York เอาจริงเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องใต้ตาหรืออะไรนะคะ เราเลยไม่ใช้คอนซีลเลอร์ไม่ได้แต่งหน้านานมากตอนนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเขียนคิ้วหนึ่งคิ้วก็เขียนไม่สวยดอกตอนนี้เสร็จแล้วเราได้ตัวนี้ของอะไรไม่รู้ใน Shopee อะไหนจะขอลองใช้หน่อยแต่เป็นสีแล้วนะทุกคนแค่จะลงให้มันดูเข้มนะคะ ให้แบบเออมีคิ้วอะไรอย่างนี้เราเสร็จปุ๊บเราจะมาปัดมาคาราคิ้วจริงๆเราต้องเกลี่ยก่อนนะลืมหนาไหมเพราะว่ามันหนาไปให้มันดูมีมิติมากขึ้นเสร็จปุ๊บเราจะมาเอาข้างบนเนี่ยออกด้วยการใช้ cotton bud ตัวนี้กับรองพื้นอะไรก็ได้ที่เรามีเห็นปะการเขียนคิ้วกูไม่เคยเสมอกันทุกวันนะโอเคเริ่มละโอเคเริ่มโอเคละทำการเขียนนั้นให้น้องการแต่งหน้าบอกเลยมันต้องมีศิลปะแล้วก็มาปัดตัวนี้รอบหนึ่ง ใช้ก้อยเป็นน้อง ตรงข้างหน้า ลงมาตรงจมูก ตรงขนลง ถ้าใครต้องการที่จะใช้อันนี้ก็ได้ ประมาณนี้ ใหญ่ปะเนี่ยหรอ โอเค พอเสร็จปุ๊บ เราจะลงแป้งนิดนึงนิดเดียว ศรีจันทร์ แป้งของศรีจันทร์ กูว่าข้างนี้มันใหญ่ ใช่กูว่ามันใหญ่ไปอ่ะ ไม่เคยเป็นคนดีนะ จริงก็ไม่มีอะไรเก็บแล้วนะ ไม่ใหญ่ไปปะมันต้องเล็กกว่านี้ปะ ก็คิดว่ามันก็โอเคแล้วเนาะ โอเคแล้ว แล้วก็มาทาตา วันนี้เราจะคัดกับสีน้ำตาล สีน้ำตาลตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ระวังให้อย่างดี ระวังกลัวมันจะ โอเคละ พอเสร็จปุ๊บ มาลงสีนี้ สีนี้ น่าเกลียดมากแต่ซื้อใหม่แล้วทุกคนแต่ชอบมากเลยนะสีเนี้ย จริงๆแล้วมันก็แต่งหน้าไม่เก่งฉันแทบจะไม่ได้แต่งเลย ประมาณนี้พอค่ะตานะคะพอ เสร็จปุ๊บ เราจะใช้สีน้องฟิลนาตัวสีชมพูตัวนี้ผสมกันอันนี้ก็เยินเหมือนกันใช้นานมากแล้วก็จะแบบ ว้าวว้าวว้าว เบาๆนะคะเบาๆ เอาเป็นที่อะไรอะ ได้ละตรงนี้เห็นปะ ได้แล้ว แล้วเราก็จะมาปัสมาสคาร่ากันนะคะ เอาจริงมาสคาร่าที่ชอบปีไม่รู้เลย อะไรวะ มันไม่อยู่เขาบอกไม่ต้องเอ็นให้เราตรงๆเลย ถือมือสั่นนะเธอ รัดโลจ้า ฉันได้เทคนิคจาก TikTok มาด้วยแหละลองดูสิ ดึงน้องตาก่อนแล้วก็ เอาดิมองไม่เห็นเลยวะ ถ้าตาเขียว ไม่ได้ ไม่ชอบ ตาบางคนที่ชอบตาเขียวๆคนจีนอ่ะ อ่ะอีกเทคนิคจ้ะ เอาไว้นะตัวเนี้ยไปคลุกกับแป้งจ้าให้สีจันนะของเรา เดี๋ยวอันนี้ แล้วมันก็จะเข้าตากูเธอ อย่างเงี้ยนะ ใส่ไป อุ๊ แล้วก็มาปัด ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลย I want it เนี่ย ไปหาโทรศัพท์นี่บายเราเป็นคนกับไปนะคะ จริงๆคุกกี้กับภาษามาตั้งแต่นะแต่ว่ามีอะไรที่ไม่เปื้อนก็เอ๊ะน้องเห่าอะไรเนาะโอเคแล้วตาเหนื่อยกันแล้วกันไม่เหนื่อยมากพอเสร็จเราก็จะไปปากเอ้าเฮ้ยลืมตัดแป้งแก้มของเราจะเป็นสีเป็นตัวสีอะค่ะคุณตัวลงให้มาค่อนข้างชอบสีมันตอนนี้ที่สองโอ้ให้มากูไม่มีสีจ้ะประมาณนี้สีสามไปไหนเนาะเป็นของอะไรนี่ for to eat อะไรนั่นน่ะเนี่ยสี่ กอสจริงๆตัวนี้มันก็มีกอสอยู่แล้วนะแต่เราค่อนข้างที่จะชอบมากให้น้องเจอช่ำๆโอ้ยตายแล้ว I love you ผมของเราทำผมกันไปค่ะวันนี้เราจะไปไหนกันคะไมค์คนกับรถของเราสวยไหมล่ะปากแซ่บมาก
ไม่ใช่ไม่ได้หรอกไม่มีแรง
ไม่หมอ
นี่ไงวิ่งเส้นราชปารถวิ่งเข้าเรียกไอ้นี่ไป
ดูซิว่า3คน 1,000 ทั้งหมดเป็นกี่บาทกับ Starbucks นะคะวันนี้ตอนแรกแอบอยากกินเอาพี่ก่อนเลย
ยังไม่ได้สั่งเลยค่ะเอาสั่งแล้วเหรอ
ยัง
ยังค่ะสั่งที่ไหนคะอ้าว
เอ้า
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ก็
แตกแล้วหนึ่ง
อะไรอ่ะนี่ทางเข้านะคะ
อ๋อ
อ๋อแยแค่ความโง่เราต้องสั่งนี่เราต้องไปตรงนี้จะเลี้ยวไปไหนใช่ปะ
โอ้ ความโง่
โรงพยาบาลหรือเปล่าโรงพยาบาล
เอาตรงไหนวะ
มันจะมีกลุ่มสั่งของมัน
เฮีย
ไหนอะ
ไหนอะ
นี่ใจเย็น
ใช่ปะ
นี่
อ๋อ
อ๋อใจบอกพี่หมิว
นี่เราขับเลยไป
อ๋อ นี่ค่ะทุกคน
เอาอะไร
นี่ค่ะเอาดิพี่หมิว
ครับ
ค่ะ
เอา
เอาสั่งดิ
อเมริกาโน่ค่ะ
เป็นร้อนหรือว่าเย็นดีครับ
เป็นเย็นค่ะไม่หวานนะคะ
ไซส์กลางหรือว่าไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์กลางค่ะ
ไอกันเดียอเมริกาโน่หนึ่งไม่หวาน
แล้วก็เอา green tea latte ค่ะ
green tea latte เป็นเย็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ใช้ oat milk นะคะ
ครับเป็นเหมือนกันนะครับ
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ค่ะ
ไซส์ใหญ่เลย
ค่ะ
แล้วก็เอาคาปูชิโน่เย็นค่ะ
สักครู่นะครับคาปูชิโน่เย็นไซส์ไหนครับ
ไซส์กลางค่ะ
ไซส์กลางครับคาปูปรุงหวานไปไหมครับ
ไม่เอาหวานมากค่ะ
ครับขออนุญาตรายการนะครับจะเป็นไอกันเดอเมริกาโน่นะครับแล้วก็ชาเขียวเย็นนม oat milk ลูกค้าใส่สลับปกติเลยนะครับชาเขียวเย็น
ไม่ใส่แล้วกันค่ะ
ได้ครับชาเขียวเย็นไซส์ใหญ่ไม่ใส่สลับครับแล้วก็คาปูชิโน่นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดสามรายการเดี๋ยวคุณลูกค้าสั่งไปได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ มารอรับของค่ะ
เห็นหน้าเรา
เป็นอย่างนี้นะปกติกิน200บาท
ไม่เคยกินกาแฟขนาดนี้
เออจริง
ปกติกินกาแฟถุงอ่ะ
ปกติกินกาแฟอะไรเบอร์ดี้ ของเราที่เราสั่งเป็น green tea latte นะคะ แล้วก็นมใช้ oat milk ของพี่อะ
อเมริกาโน่
0แคล
คนหอมสวย
ของเรา140แคลของไม้อะ
143
เออ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เดินแล้วเนาะ เช็คหน่อยหนึ่งสองสามได้แล้วเป็นไงไม่รู้ก่อน
ไปไหนวะ
ไปไหนครับเอาจริงๆมันก็เหมือนไม่ใหญ่นะคะเปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนชุดแล้วไหมเปลี่ยนชุดแล้วเอาแล้วมันจะไปอย่างนั้นได้ปะ
แล้วก็ไปซ้ายเหรอ
เออ ใช่ ใช่แล้ว
ออกเฉียงใต้ไปตาม
ใช่แล้ว ถึงแล้วครับผม
ขับต่อไปอีก800 เมตร
วันนี้ไม่ที่นี่เมฆสวยนะ บางนาเมฆสวย
สมัยหนุ่มใช่ไหม
กินข้าวค่ะ กินบนรถนะคะยุคโควิด
ไม่ได้มืดนะคะ
ข้าวอะไรอ่ะ ใครทำอ่ะ
กะเพราเอ๊ะทำ
อร่อย
อร่อยมากเลยยังไม่ได้กินอร่อยมากแล้วแต่ยังไม่ได้กิน
ไหนชิมให้ดูหน่อย
หิวอ่ะ
โอเคไปกินก่อนนะ ทุกคนเค้กที่เราทำอร่อยมากมั้ง ต้องให้พี่มิวการันตีพี่มิวชิมให้หน่อย เนี่ยเร็วๆนี่ของตัวเองเอาไหน กินข้าวต้องกินหวาน
นี่นะ ดูคนสวยกินนะคะ กินอะไรก็อร่อย
จริง
หอมด้วย
พี่มิวเป็นคนไม่กินเค้กเลยนะทุกคน
ได้
ลุ้นอ่ะได้ไหม
ได้แบบน้ำหนักเพราะว่ามันจะไม่หวานเกินไปแล้วมันเป็นแบบช็อกโกแลตอ่ะ
เออใช่
คือมันเป็นนมแบบ
เนาะ
กินก่อนนะเออ
ได้รูปแล้วเรียบร้อยเหงื่อแตกกันเลยจ้าชอบรูปไหมคะ
ชอบมากค่ะ
สวยเท่านี้ทั้งแบบ
เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะเพราะว่าร้อนมากเลยตอนเนี้ยทางเข้าอยู่ตรงไหนจ๊ะต้องเลี้ยวซ้ายไปทางนี้
ไปถ่ายภาพ
แอบน่ากลัวแอบน่ากลัวอยู่
มันมีแค่วงกลมเหรอมันมีแค่วงกลมเหรอใช่เหรอบ้ามันไม่ใช่แค่ตรงนี้
มันอยู่ไหนอะเราก็งงเลย
ไม่คิดว่ามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ เออ99 บาท เออมันถูกวะ แล้วมันเยอะด้วยอ่ะ ใช่แล้วหางกระทะทุกคน
เอาเหรอไม่บอกหาเลยไม่หาเลย หาพนักงาน
อื้อหือ
ไกลแล้วเข้าครัวแล้วเข้าครัวแล้ว ลงดีว่าแก้วแล้ว
อันนี้กูแบบงงมากมันกว้างแบบมันก็ ไปไหนนะคัมเบอร์แลนด์ ฮาร์เบอร์แลนด์ ฝนตกจ้าวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะน้ำมันหมดหาปั๊มน้ำมันอยู่จ้าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะแต่ฝนตกแรงมาก